สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีสวัสดี ชั้นป .หนึ่ง ทั้งห้องหนึ่งและก็ห้องสองนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาปิดท้ายของเรื่องเรขาคณิตนะ อ่าเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปเลยนะครับนะซึ่งเราก็ได้รู้ไปแล้วว่ารูปเรขาคณิตมีอะไรบ้างนะครับนะรูปเรขาคณิตมีอะไรบ้างฉะนั้นอันนี้เรายังเราจะอยู่ในขั้นนำไปใช้จริงนะขั้นนำไปใช้จริง ฉะนั้น หากนักเรียนนะหากนักเรียนอยู่บ้านนะแล้วมีเวลาว่างนะครับนักเรียนก็ สามารถที่จะทำกิจกรรมกับครอบครัวได้หากว่า ผู้ปกครองของนักเรียนนี้มีเวลาว่างนะครับนะฉะนั้นกิจกรรมอันนี้ก็คือกำไรของนักเรียนนะฉะนั้นนักเรียนจะทำในรูปแบบจริงหรือว่านักเรียนจะ แต่ในแบบฝึกหัดนี้นักเรียนต้องออกแบบเองเลยนะอ่าแต่ถ้านักเรียนจะทำในรูปแบบจริงนักเรียนก็ต้องไปหาอุปกรณ์ข้อที่หนึ่งก็คือ เอ็นยืดนะครับข้อที่สอง ลวดกำมะหยี่นะครับข้อที่สามก็คือเชือกฟางข้อที่สี่ก็คือ ลูกปัดที่มีขนาด สีรูปร่างที่แตกต่างกันอาทิเช่นอะไรบ้างลูกนะอาทิเช่นอะไรบ้าง นะ มีวงกลมมีวงกลมนะหรือว่าทรงกลม อ่าสี่เหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับวงรีอ่าอย่างน้อยประมาณนั้นนะครับนะ ฉะนั้น วัสดุที่เหลือวัสดุที่เหลือใช้อื่นๆนะนักเรียนก็สามารถที่จะมาตกแต่งกันได้ฉะนั้นให้นักเรียนออกแบบก็ออกแบบลักษณะไหนออกแบบเวลานักเรียนทำก็เป็นในรูปแบบแบบว่า แบบรูปซ้ำนะครับนะแบบรูปซ้ำนะอยากให้นักเรียนทำแบบรูปซ้ำไม่ใช่ว่านักเรียนไปปะในลักษณะที่แบบว่า ทรงกลมยาวประมาณสี่ห้าลูกแล้วก็อ่า สามเหลี่ยมสาม อ่าสามรูปอะไรแบบนี้มาแปะกันมาใส่กันไม่เอานะแบบนั้นนะอ่า ฉะนั้นเวลานักเรียนออกแบบนะครับเดี๋ยวครูจะให้ออกแบบในลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำนะครับอันนี้เช่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะ วงไปจนให้ครบนะครับฉะนั้นนักเรียนก็มาตั้งชื่อว่า จูแบบซ้ำนี้ อ่ามีอะไรบ้างมีรูปอะไรบ้างนะมีรูปอะไรบ้างนักเรียนก็มา เขียนเข้าไปนะครับหน้าที่สามสิบเก้านะครับอ่าครูเข้าในเนื้อหาแบบนี้ไปเลยนะครับนะเพราะว่าเราเข้าใจไปแล้ว ต่อไป ให้นักเรียนออกแบบป้ายนิเทศนะครับนะให้นักเรียนออกแบบป้ายนิเทศที่มันเกี่ยวข้องกับรูปเรขาคณิตนะครับลูกนะรูปเรขาคณิต ฉะนั้นนักเรียนก็ ต้องมาตั้งชื่อว่าชุดที่ซ้ำในรูปแบบ นี้คืออะไร นะครับนะเดี๋ยวให้นักเรียนทำไปเลยนะครับนะ เกณฑ์ทำใน กรอบ สี่เหลี่ยมนี้ไปเลยนะครับนะนักเรียนออกแบบไปเลยว่าเออ สามเหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นักเรียนจะออกแบบ ในลักษณะที่นักเรียนถนัดก็ได้นะครับแต่ให้อยู่ในขอบเขตของรูปเรขาคณิตนะลูกนะ โอเคนะครับนะแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับ ในรูปแบบ ในแบบรูปที่มันซ้ำนะครับนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนในสัปดาห์หน้าพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนทำไปก่อนนะครับสวัสดีครับ